โอ้โห คุณผู้ชมครับ เรียกว่ากลายเป็นข่าวใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับนักเตะทีมชาติไทยของเราอย่างเอกนิษฐ์ปัญญาครับที่ล่าสุดจะได้ไปสะเทือนโอซาก้ากับสโมสรเซเรโซโอซาก้าเป็นไปได้ยังไงครับพร้อมสถานการณ์แข้งไทยในเจลีกมีอัปเดตขับเคลื่อนเพิ่มเติมกันแล้วเกิดอะไรขึ้นมาดูกันนะครับขณะที่ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราตอนนี้โคตรโหดครับว่ากันว่าเลเวลตันแล้วครับในอาเซียนคัพ 2024 สถิติไร้เทียมทานของอิชิอิในการนำทีมชาติไทยปะทะทีมในย่านอาเซียนคืออะไรมาดูกันนะครับพร้อมแอคชั่นเวียดนามเริ่มเครียดครับหลังสุภโชคสารชาติออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดส่วนคู่แข่งของไทยก่อนจะเจอกันในวันที่ 14 ธันวาคมอย่างมาเลเซียเหลือจะเชื่อครับตอนนี้ทัพแตกสามัคคีเป็นไปได้ไงมาติดตามกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่ากลายเป็นข่าวดีและก็ข่าวใหญ่สำหรับวงการฟุตบอลทีมชาติไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมกับอัปเดตข่าวใหญ่ล่าสุดนะครับของนักเตะทีมชาติไทยของเราครับอย่างเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาครับที่ล่าสุดมีรายงานยืนยันมานะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยจะได้ไปสะเทือนเจลีกอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งสโมสรใหม่ที่เปิดเผยออกมาแล้วก็คือสโมสรเซเรโซโอซาก้าครับหนึ่งในพันธมิตรสำคัญของสโมสรจากประเทศไทยอย่าง BG ปทุมครับเรื่องนี้น่าสนใจหลายคนอาจจะงงว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเจ้าบุ๊กถึงได้เป็นส่วนหนึ่งกับดิวประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ในครั้งนี้นะครับคือต้องเล่าแบบนี้ก่อนนะครับก่อนหน้านี้เรารู้เราทราบอยู่แล้วนะครับว่าเจ้าบุ๊กเนี่ย มีการแถลงกลับมาสู่ประเทศไทยนะครับเพื่อ กลับมาอย่างต้นสังกัดเดิมอย่างเมืองทองยูไนเต็ดนะครับซึ่งตามข้อมูลที่มีรายงานออกมาเนี่ยนะครับตัวของเอกนิษฐ์เนี่ยได้มีการย้ายไปอยู่กับ BG ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอกสิทธิ์เนี่ยเป็นของ BG แต่ว่า BG นะครับต้องการที่จะผลักดัน ให้นักเตะไทยที่มีประสบการณ์ในเจลีกกับอุระวะเรดเนี่ยได้ไปต่อนะครับก็เลยมีการพยายามติดต่อสโมสรจากญี่ปุ่นนะครับเพื่อให้ดิวครั้งนี้สำเร็จนะครับเราก็เลยไม่รู้ว่าเอกนิษฐ์เป็นยังไงบ้างจนสุดท้ายล่าสุดเนี่ยมีข่าวยืนยันออกมานะครับว่าเจ้าบุ๊กนะจะได้เล่นในเจลีกฤดูกาล 2025 ต่ออย่างน้อยอีก 1 ปีเลยทีเดียวครับเรียกว่าตอนนี้นะครับที่ผมเล่าไปแล้วก็คาดการณ์ว่านักเตะไทยเราในปี 2025 ที่จะไปเล่นในญี่ปุ่นเนี่ยมีเยอะมากเพราะอย่างที่บอกมันจะมี1ฤดูกาลที่ญี่ปุ่นเนี่ยต้องแข่งอย่างรวดเร็วเพื่อให้จบฤดูกาลนะครับเพื่อที่จะปรับปฏิทินการแข่งขันระบบ J League เนี่ยให้เข้ากับระบบเอเชียที่วันนี้เนี่ยแข่งแบบค่อมปีหมดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยการที่หานักเตะเข้ามาเสริมได้โดยเฉพาะในส่วนของโควต้าอาเซียนนะครับทีมจากญี่ปุ่นเนี่ยให้ความสนใจแบบจัดๆนะครับหนึ่งในนะ target สำคัญก็คือนักเตะไทยของเรานั่นเองนะครับอย่างที่บอก4คนเนี่ยนะครับมีแน่ๆนะครับต่อไปจะเป็นใครเดี๋ยวมาจับตาข่าวใหญ่อย่างต่อเนื่องกันแน่นอนนะครับและอีกหนึ่งอัปเดตข่าวใหญ่ที่มีข้อมูลรายงานออกมาไปเป็นที่เรียบร้อยก็คือกรณีของพี่ทิซังครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังล่าสุดเนี่ยอย่างที่เรารู้ทราบว่าพี่ทิซังเนี่ยแกทำงานร่วมกับสโมสรคอนโซเดซัปโปโรมาอย่างต่อเนื่องในฐานะล่ามและก็ผู้ประสานงานสโมสรมาตั้งแต่ปี 2017 นะครับโดยพี่ทินะมีการโพสต์ข้อความล่าสุดเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาไทยเนื้อหาใจความสำคัญของเจ้าตัวเนี่ยออกมาประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนนะครับข้อความบอกว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายของผมในฐานะล่ามและผู้ประสานงานของสโมสรนับตั้งแต่ที่ผมเริ่มเข้ามาทำงานในปี 2017 และได้รับโอกาสจากคุณมิคามิซึ่งเป็น GM จนได้ร่วมทำงานกับสโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ เราร่วมต่อสู้และสร้างนักฟุตบอลไทยให้เติบโตในเจลีกกันมายาวนานผมขอกราบขอบคุณผู้บริหารสโมสรทุกท่านขอขอบคุณน้องๆทีมงานรวมถึงทีมงานสตาฟที่คอย support เสมอมาและแฟนที่น่ารักทุกคนถึงแม้ว่าวันนี้ผมจะไม่ได้เป็นล่ามอีกแล้วแต่ผมยังเป็นแฟนบอลของคอนซาโดเลซัปโปโรที่คอยเชียร์และสนับสนุนสโมสรตลอดไปสุดท้ายนี้ผมจะนำสิ่งที่เรียนรู้นำไปต่อยอดเพื่อสร้างตลาดนักฟุตบอลไทยในเจลีกให้ยิ่งใหญ่มากขึ้นนั่นเองนี่คือคำประกาศของทิซังล่าสุดนะครับก็เลยน่าสนใจผมมองว่าพี่ทิซังเนี่ย อาจจะยังไม่กลับจากญี่ปุ่นนะแต่ก็อย่างที่บอกว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับบ้านเราจะส่งนักเตะไปเจลีกเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับโอกาสของพี่ทิก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นเช่นกันแต่ที่น่าจับตามองก็คือในส่วนของสุภโชคสารชาติเนี่ยแหละครับเจ้าตัวจะมีทิศทางไปในทางไหนต่อไปเนี่ยก็ต้องมาจับตาดูให้ดีละกันนะครับคุณผู้ชมเปิดหัวมาด้วยข่าวใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นข่าวสะเทือนสะท้านวงการฟุตบอลทีมชาติไทยเลยที่ณปัจจุบันเนี่ยยังคงลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อเตรียมทีมลงแข่งขันในนัดที่ 2 ของการแข่งขันอาเซียนคัพ 2024 ด้วยการเจอกับทีมชาติมาเลเซียในวันที่ 14 ธันวาคมนี้นะครับแน่นอนครับสิ่งที่น่าสนใจสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราก็คือการซ้อมกับขุมกำลัง 25 คนนะครับขาดเพียงแค่เบนจามินเจมส์เดวิสนะครับเพลย์เมเกอร์จากสโมสรอุทัยธานี FC ที่มีอาการบาดเจ็บข้อเท้านะครับแล้วก็ปิดฉากในรอบแบ่งกลุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่หนึ่งความเคลื่อนไหวที่ทำให้เวียดนามเนี่ยครับคนลุกสู้เลยทีเดียวเนี่ยก็คือบทสัมภาษณ์ล่าสุดนะครับของสุภโชคสารชาติครับแนวรุกทีมชาติไทยจากสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรซึ่งเจ้าเช็คเนี่ยนะครับเคยคว้าแชมป์อาเซียนคัพกับทีมชาติไทย1ครั้งเมื่อปี 2020 และถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีประสบการณ์สูงที่สุดในทีมชุดนี้รวมถึงได้รับเลือกให้เป็นรองกัปตันทีมอีกด้วยนะครับโดยเจ้าเช็คบอกว่าความพร้อมของตัวเองตอนนี้อยู่ในช่วงเรียกความฟิตเพราะผมเพิ่งหายจากอาการเจ็บและยังไม่มีเกมได้ลงเล่นเพื่อเรียกความฟิตมากเท่าที่ควรอาจต้องใช้เวลาเรียกความฟิตให้เต็ม 100% แต่ถ้าหากมีโอกาสได้ลงสนามผมจะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อช่วยทีมชาติไทยเก็บชัยชนะในเกมที่เจอกับมาเลเซีย เช็คบอกว่าผมคิดว่านักเตะชุดนี้มีศักยภาพที่ดีในตัวของตัวเองอยู่แล้วหลายคนเนี่ยเป็นนักเตะรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาและมีความกระหายในการโชว์ผลงานของตัวเองส่วนการขาดหายไปของรุ่นพี่ซีเนียร์ผมคิดว่าอาจจะมีผลในเรื่องของประสบการณ์และการเร่งจังหวะเกมในบางครั้งแต่ผมเชื่อว่าหลายคนจะสามารถทดแทนและทำได้ดีไม่แพ้กันทำให้รายการอาเซียนคัพไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับทีมชาติไทยทุกทีมที่จะเจอกับเราแน่นอนพวกเขาอยากที่จะชนะเราให้ได้เพราะในอาเซียนเราถือเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วในขณะนี้ฉะนั้นเราต้องห้ามประมาทในทุกเกมและโชว์มาตรฐานของเราให้ดีให้เขารู้ว่าเราเป็นทีมที่ไม่ได้รับมือกันง่ายๆเราเป็นแชมป์เมื่อครั้งที่ผ่านมาทำให้แฟนบอลหรือใครหลายคนคาดหวังว่าเราจะป้องกันแชมป์ให้ได้แต่ส่วนตัวผมไม่ได้กดดันอะไรเพราะเป็นเรื่องปกติที่แฟนบอลจะคาดหวังกับทัวร์นาเมนต์นี้ผมเชื่อว่าทุกคนในทีมจะรับมือกับความกดดันตรงนี้ได้หลายคนเนี่ยมีประสบการณ์ในระดับอาเซียนมาค่อนข้างเยอะและด้วยศักยภาพที่เรามีทำให้ความกดดันไม่น่าจะมีผลกับทีมมากฝากแฟนบอลชาวไทยเป็นกำลังใจให้เราด้วยติดตามเชียร์พวกเราทั้งที่สนาม รวมถึงการถ่ายทอดสดแต่อยากให้มาเชียร์พวกเราในสนามมากันให้เต็มเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมเราจะสู้ให้ดีที่สุดเพื่อคว้าแชมป์ให้ได้นั่นเองนะครับ เรียกว่าตอนนี้ทีมชาติไทยของเรานะ กำลังกลายเป็นชุดเลเวลตันของการส่งรายชื่อไปแล้วนะครับตอนนี้เวลตันแล้วนะครับแล้วต้องบอกเลยว่าโคตรโหดมากๆหลังมีการเปิด line up ล่าสุดนะไล่เลียงตั้งแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูอย่างปฏิวัติคำไหมนะครับคู่เซนเตอร์นะครับก็คือพรรษาเหมวิบูลย์กับสลึงคารพรหมสุภะนะครับแบ็คซ้ายครับเป็นสุพนันท์บุรีรัตน์ครับแบ็คขวาเป็นนิโก้นิโคลัสมิเคลสันคู่กลางตัวคุมจังหวะครับพีระดลฉ่ำรัศมีกัปตันทีมและยังมีวีระเทพป้อมพันธ์ด้วยครับขณะที่แนวรุกก็จัดจ้านแบบสุดๆเลยทีเดียวนำทีมโดยสุภโชคสารชาติเอกนิษฐ์ปัญญาสุพนัทเหมือนตาและมีกองหน้านะครับอย่างพาทิกกูตาบสั้นเป็นตัวทีเด็ดในการล่าตะข่ายเล่ากันแบบนี้เลยนะครับสถิติของทีมชาติไทยในยุคของอิชิอิก็โคตรโหดนะครับนับตั้งแต่ที่เจ้าตัวเริ่มทำทีมชาติไทยเมื่อต้นปี 2024 เนี่ย อิชิมีโอกาสนำไทยปะทะกับทีมในย่านอาเซียนทีมแรกก็คือทีมชาติสิงคโปร์นะครับเกมนัดสำคัญวันนั้นไทยเราเนี่ยแม้ว่าจะชนะสิงคโปร์แต่ยิงไม่ถึงนะครับแต่ก็เป็นการประกาศศักดาว่าเฮ้ยอิชิในยามเจอกับทีมในย่านอาเซียนเนี่ยนะครับผลงานเชื่อขนมกินได้ตอกย้ำกับการที่ไทยบุกไปชนะเวียดนามอีกครั้งนะครับแล้วก็ในช่วงเดือนตุลาคมฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพไทยเราก็ยังได้ดวลกับฟิลิปปินส์นะครับและก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้3-1ก่อนที่เกมอุ่นเครื่องกับสปป.ลาวนะครับเกมดังกล่าวไทยเรามีการทดสอบระบบและผู้เล่นหน้าใหม่หลายคนนะครับก่อนเสมอกันไป1-1ก่อนที่เกมนัดล่าสุดนะครับไทยเราจะบุกไปถล่มตีมอถึงเวียดนามนะครับ10-0เท่ากับว่า5เกมที่ทางด้านของมาซาทาดะอิชิคุมทีมชาติไทยเจอกับทีมในย่านอาเซียนสิงคโปร์เวียดนามฟิลิปปินส์สปป.ลาวและตีมอร์เลสเตเอาชนะคู่ต่อสู้ได้4เสมอ1เกมยังไม่แพ้ใครซึ่งเป็นสถิติที่ไร้เทียมทานครับประกอบกับทีมชุดนี้นะครับมีการยืนยันอย่างชัดเจนว่าเวลตันแล้วนะครับทุกคนพร้อมหมดดังนั้นน่าจะโหดและก็น่าติดตาม มากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยกำลังจะพูดถึงหนึ่งข่าวอัปเดตที่น่าสนใจสุดๆเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมกับกรณีของทีมชาติมาเลเซียครับที่กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยมีรายงานอย่างชัดเจนว่าทัพเสือเหลืองแตกสามัคคีครับคือต้องเล่ากันแบบนี้ก่อนนะครับเมื่อวานนี้นะครับวันที่11ธันวาคมเนี่ย มาเลเซียเพิ่งจะเปิดบ้านเฉือนชนะติมอร์เลสเตแบบสูสีด้วยนะ3-2นะครับแล้วก็เรียกได้ว่านะพอเสร็จสิ้นภารกิจขุนพลนักเตะมาเลก็เดินทางถึงประเทศไทยเรียบร้อยแต่กลับมีรายงานว่ามีนักเตะเพียง19รายนะครับขาดไปถึง8ราย คือมีผู้เล่นบาดเจ็บ2คนก็คือดาเลนล็อกกับซายาฟิกอามัดนะครับแต่อีก6คนนี้สิที่มันกลายเป็นประเด็นอื้อฉาวนะครับแล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในวงการฟุตบอลมาเลเซียเพราะว่าอีก6คนที่ขาดหายไปต้องกลับไปช่วยต้นสังกัดอย่างสโมสรเซลังงอและซาบาที่จะมีคิวเจอกันในฟุตบอลถ้วยภายในประเทศนะครับเรื่องนี้น่าสนใจนะครับมาแค่19คนของมาเลเซียเนี่ย อาเซียนก็มีการพูดถึงกันเยอะว่าหรือมาเลจะปล่อยเกมนี้ไปเลยนะครับเพราะว่าตามสถิติก็ชี้ชัดมาเลเนี่ยมาเล่นที่ประเทศไทยสถิติไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ประกอบกับผลงานในอาเซียนคัพปีนี้ก็ชัดเจนว่ามาเลกระท่อนกระแท่นมากๆเลยทีเดียวก็เลยมีการคาดกันว่าเกมที่ไทยนะครับเวลตันที่จะปะทะกับมาเลเซียในวันที่14เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ไทยเราน่าจะเหนือกว่าแบบหลายด้านเลยจริงๆนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าห้ามประมาทคู่ต่อสู้เด็ดขาดยังไม่เจอกันผลการแข่งขันยังไม่ออกมาดังนั้นมาจับตามองกันแบบยาวๆว่าจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ